SM Auto Car สวัสดีครับผมมาครับผมต่อเนื่องกันเลยนะครับผมก็คันนี้เป็น Honda Civic FB นะครับผมตัว 1.8S Gear Auto นะครับผม 2012 จดทะเบียนปี 2013 นะครับผมมือเดียวป้ายแดงนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าสวยสภาพเกรด A เช่นเคยนะครับผมก็เคยรีวิวไปแล้วครับผมราคาเก่าราคาเดิมของเขาอยู่ที่ 268,000 นะครับวันนี้ผมลดเลยคันละ 20,000 ทั้งร้านทั้งบ้านเลยนะครับก็คือลดไปเหลือ 248,000 นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหา Honda Civic FB นะครับผมก็เป็นสภาพพร้อมใช้เลยแล้วก็รถทรงนี้ถือว่ายังวัยรุ่นอยู่แล้วก็ยังดูดีอยู่นะครับผมหน้าตาเดิมหน้าหลังเดิมนะครับผมน็อตไม่ขยับนะครับผมไมล์แค่ 80,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับเช็คศูนย์เข้าศูนย์บริการตลอดเลยนะครับผมก็ก่อนจะไปรับฟังรับชมคลิปนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดรถสวยๆดีๆแบบนี้นะครับผมจากทางช่อง SM Auto Car นะครับขอบคุณครับครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นไฟหน้าซ้ายขวานะครับผมเป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED จากโรงงานนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผมเช่นเคยครับผมรุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะเพราะว่าผมติดตั้งเพิ่มให้นะครับผมคู่หนึ่งแถมไปเลยนะครับผมติดตั้งสามารถใช้งานได้จริงนะครับทะเบียน1กท190กรุงเทพมหานครนะครับตัวรถเป็นสีเทาหรือสีเทานกพิราบนะฮะเป็นสีที่ผมชื่นชอบมากนะเพราะว่ารถจะดูแลรักษาค่อนข้างง่ายนะครับผมไม่ขาวไม่เข้มเกินไปนะครับผมบางเดิมทั้งคันนะครับนี่เสียงบางๆแบบนี้เลยนะครับ FB ผมมี2คันนะฮะมีสีน้ำตาลคันหนึ่งนะฮะรีวิวไปวันก่อนนะครับผมจอดอยู่หน้าบ้านนะครับผมคันนู้นเลยนะครับแล้วก็คันนี้จะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าปรับราคาลงให้เหลือ 248,000 นะครับผมแต่ว่าคันนี้จะเป็นตัว 2012 จดทะเบียนปี 2013 นะครับ กระจกปัจจุบันของเขาก็เป็นของ Honda แท้นะครับไม่มีสะเก็ดหินแล้วก็ไม่มีรอยแตกร้าวนะครับภาษีปี 69 28 มกรานะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น 70 ให้นะครับเดี๋ยวจะต่อภาษีแถมให้ลูกค้าไปเลย 1 ปีนะครับซื้อไปก็ไม่ต้องต่อภาษีนะครับนี่นะครับ หลังคาแลกเกอร์เงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับผมขัดเคลือบสีมาให้อย่างดีนะครับแล้วก็จะมีคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวรถสวยครับผมมิติเส้นสายตัวถังสีสันเต็มเลย 90-95% นะครับ กันชนหน้าครับผมแนบสนิทเลยนะครับไม่มีเพเยอนะครับผมไม่มีชน บางๆแบบนี้เลยนะครับไฟเลี้ยวกระจกแก้มนะครับผมมีให้ครบนะครับ ส่วนยางก็จะเป็นยางของ Bridgestone นะครับผมปี 2022 นะฮะยาง 3 ปีแล้วแหละแต่ว่าดอกยางค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ารถคันนี้จะเป็นรถสายจอดนะครับ ไมล์น้อยนะครับไม่ถึงแสนกิโลนะครับผมใครได้ไปนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับซื้อไปก็ไม่ต้องซ่อมนะครับผมเก็บเรื่องช่วงล่างนะครับผมระบบขับเคลื่อนอะไรต่างๆมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะ ใช้งานได้เลยนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตนะครับมีให้ครบเลยนะครับผมครบเลยนะฮะอาจจะเคาะให้ดูนะครับบางๆอย่างนี้เลยนะครับ บางๆครับกันชนด้านหลังแนบสนิท ชุดแต่งนะครับสเกิร์ตแนบสนิทนะครับผม คันนี้จะรองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 91นะครับผมแล้วก็ E20 นะครับผม นะฮะสวยๆไฟท้ายนะครับผมสวยๆนะฮะโลโก้ Honda Civic โลโก้ใหญ่อยู่ครบนะฮะ 1.8 i-VTEC อยู่ครบกันชนด้านท้ายสวยๆเลยนะครับผมมีเซ็นเซอร์มาให้2จุดนะครับรองรับน้ำมัน E85 ด้วยนะครับผม ถัดมาเรามาดูโครงสร้างนะครับผมฝั่งด้านท้ายฝั่งด้านซ้ายนะครับนี่นะฮะเม็ด อาร์คอยู่ครบเลยนะครับตัวรถโครงสร้างเดิมๆนะครับไม่มีชนนะครับ ด้านท้ายนะครับผมน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านะฮะมืดนะครับผมแต่ผมตรวจสอบแล้วคือเดิมนะครับผมคันนี้เดิมจริงๆนะฮะรถคัดสภาพเกรด A เลยนะครับผมกาวพวกซิลิโคนพวกนี้นะครับคือเดิมทั้งหมดนะครับ เดิมๆเลยนะฮะนี่มุมไฟฝั่งด้านซ้ายฝั่งด้านขวานะครับ เดิมๆเลยนะครับผมแล้วก็มีถาดกันเปื้อนมาให้นะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับผมแม่แรงประแจนะครับล้อไหล่ต่างๆนะครับผมนี่ฮะโครงสร้างของเขานะครับ กาวเดิมนะครับซีลเดิมนะครับไม่มีการเจาะติดตั้งแก๊สนะครับผม สวยๆเลยครับแล้วเดี๋ยวไปดูช่วงล่างกันนิดนึงนะครับ คันนี้ช่วงล่างแน่นเลยนะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเพราะว่ารถใช้น้อยนะครับ ไม่มีผุไม่เป็นสนิมนะฮะท่อไอเสียเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีการเจาะติดตั้งแก๊สนะครับ ไฟท้ายนะครับสวยๆนะครับไฟท้ายนะไม่มีรอยแตกนะครับผมไฟหรี่ไฟ ฝั่งด้านซ้ายด้านขวานะฮะสวยๆเลยนะครับถัดมาก็มาดูฝั่งด้านขวานะครับผมกันชนแนบสนิทนะครับสเกิร์ตแนบสนิทนะครับผมนี่เสียงอย่างนี้เลยนะฮะ สะโพกฝั่งด้านขวานะฮะ บางๆเดิมๆเลยนะครับกระจกทุกบานจะเป็นของ Honda ทั้งหมดเลยนะครับไม่เปลี่ยนไม่แตกนะครับ บางๆนะฮะสีสันเต็มเลยครับผมก็จะมีริ้วรอยตรงนี้นิดหน่อยนะครับผมแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ โดยรวมก็ 90% 95% บวกๆเลยนะฮะนี่กันชนหน้าแนบสนิทเลยนะครับ ยางก็จะยางเป็นเซตเดียวกันเลยของ Bridgestone นะครับผมปี 2022 ทั้งหมด 4 เส้นนะครับผม นะฮะดอกยางก็ยังเยอะอยู่ครับผมซื้อไปก็ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับยางนะครับ ภายในสวยครับผมเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูแผงประตูก่อนนะครับแผงประตูนะครับสวยนะฮะภายในจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะฮะเดิมโรงงานของเขาเลยนะครับ ไม่เลอะนะครับผมซักฟอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสะอาดสะอาดแบบนี้เลยกลิ่นไม่อับนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับจะเป็นออโต้นะครับขึ้นสุดลงสุด นะครับผมฝั่งซ้ายนะฮะ หลังซ้ายขวานะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ เบาะสวยๆนะฮะตึงๆนะครับไม่มีฉีกขาดพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับผมของ Honda ก็จะมีแอร์แบ็กมาให้คู่หน้านะครับผมตรงคอนโซลซ้ายขวานะครับ แต่ดังปกตินะครับ ให้ดูเรทไมล์ปัจจุบันนะครับ เรทไมล์ปัจจุบันจะอยู่ที่ 86,300 ครับผมไมล์แท้นะครับผมเช็คศูนย์เข้าศูนย์บริการตลอดนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมสวยๆเลยนะครับ แอร์แบ็กก็จะมีตรงนี้นะครับผม ที่บังแดดนะครับผมกระจกนะครับใช้งานได้ครับไม่มีหัก ไฟส่องแผนที่นะครับผมใช้ได้นะครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้เอาถุงออกเลยนะครับ แล้วก็จะมี book service นะครับผมครบเลยเล่มทะเบียนพร้อมโอนกุญแจเป็นแบบรีโมท นะครับผมกุญแจรีโมทมีให้2ชุด2ดอกเลยนะครับ ถัดไปเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผมสตาร์ทให้ฟังนะครับ เครื่องยนต์ก็สตาร์ททีเดียวติดเลยฮะเดินนิ่งเดินเรียบนะครับไม่มีแอร์แบ็ก ABS นะครับไฟลูกเครื่องยนต์โชว์แต่อย่างใดนะครับผมสมบูรณ์หมดเลยนะครับ สถานะสีฟ้านี่ครับผมก็คือเครื่องยนต์สถานะเย็นอยู่นะครับสตาร์ทกันให้ชมกันแบบพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดแอร์นะครับผม test แอร์นะครับแล้วก็สวิตช์ไฟผ่าหมากนะครับแล้วก็เปิดวิทยุดูนะครับ วิทยุใช้ได้นะครับ volume ใช้ได้หมดนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับใช้ได้หมดเลย นะครับ แล้วก็ที่วางแก้วนะครับผมนะครับอุปกรณ์ที่วางแก้วอยู่ครบนะฮะคอนโซลเคาน์เตอร์กลาง USB นะครับ power outlet นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีที่เสียบ AUX ให้เรียบร้อยเลยนะครับ พวงมาลัยสวยดีครับผมกระชับมือขับง่ายครับผมแล้วก็ระบบ Econ Mode ประหยัดน้ำมันนะครับผมเปิดปิดก็ได้นะครับผม ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับผมจะใช้ก็จะประหยัดนะครับแล้วก็สวิตช์ไฟนะครับผมไฟหรี่ตรงนี้นะครับเปิดไฟหรี่ แล้วก็ไฟผ่ามาเปิดแล้วแล้วก็อันนี้จะเป็นสวิตช์ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกไม่มีนะครับผมติดตั้งเพิ่มให้นะครับผมคือทุกรถทุกคันที่ไม่มีผมจะซื้อสายใหม่ให้หมดเลยนะครับให้มันดูออปชั่นครบนะครับ กระจกก็เอาขึ้นเอาขึ้นให้ดูนะครับกดขึ้นสุดลงสุดทุกบานนะครับ ใช้งานได้หมดเลยนะครับไม่มีตรงไหนเสียนะครับผมสวิตช์ลืม test นะสวิตช์กระจกพับ ซ้ายขวานะครับ ใช้ได้นะครับ สมบูรณ์ 100% เลยนะครับ ลูกค้าซื้อไปก็ไม่ต้องซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถนำไปใช้งานต่อเลยได้ทันที โอเคครับผมโครงสร้างให้ดูโครงสร้างประตูก่อนนะครับ น็อตนี่ไม่มีรอยขันเลยนะครับผมคือเดิมทุกจุดนะครับผม แผ่นพวกเลเวลสติกเกอร์ต่างๆนะครับ scratch plate พวกนี้ครับอยู่ครบหมดเลยนะครับสวยๆนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเราชมด้านหลังนะฮะผู้โดยสารนะครับ แผงประตูก็สวยๆนะครับผมไร้ริ้วรอยนะครับ เบาะด้านหลังตึงๆเลยนะสวยๆนะฮะไม่มีฉีกขาดนะครับผมเพดานผ้าหลังคานะฮะสวยๆนะครับ ก็มีที่พักแขนมาให้นะครับสามารถวางแก้วได้2ใบนะครับ ด้านหลังก็จะมีที่ใส่เอกสารนะครับผม ครบๆเลยนะฮะผ้ายางต่างๆก็อยู่ครบเลยนะครับ ถัดไปเดี๋ยวดูฝั่งด้านซ้ายบ้างครับผม ไฟหรี่ไฟพามาพวกนี้ติดหมดนะครับ แล้วก็ไฟส่องแผ่นป้ายทะเบียนนะครับติดหมดเลยนะไฟครบสมบูรณ์นะครับ โครงสร้างนะครับนี่สวยๆนะครับภายในนะครับ สะโพกนะฮะเสาซีนะครับ บางๆเลยนะครับผมตัวรถมีการเก็บสีเขียนสีมานะครับผมแต่ว่าเก็บสีเพื่อความสวยงามบางๆไม่มีโปหนานะครับ ให้ดูกันชัดๆชัดๆเลยทุกซอกทุกมุมนะครับ เหมือนลูกค้ายืนดูที่หน้ารถเลยนะใครดูรถไม่เป็นดูกับผมไปก็จะดูเป็นเลยผมสอนดูหมดอันนี้เป็นเพจของเขานะครับจะมีเลขตัวถังนะครับผมเลขตัวถังจะอยู่ตรงห้องเครื่องเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอันนี้เป็นเลขตัวถังนะครับผมนะฮะ2747นะฮะจำเลขนี้ไว้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างหน้าแล้วก็อันนี้เป็น engine หมายเลขเครื่องยนต์เป็นรหัส R18Z นะครับผม143นะครับผมเดี๋ยวไปดูหน้าเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดไปเดี๋ยวเราดูเครื่องยนต์กันเลยครับผม ครับถัดมาเดี๋ยวดูไฟหน้าครับ มีไฟผ่าหมากไฟต่ำนะครับ ไฟหรี่นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับผม ฝั่งด้านซ้ายนะครับติดหมดเลยนะครับ ครบสมบูรณ์ 100% นะครับถัดมาเรามาดูนี่หัวใจหลัก R18Z นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 1.8 i-VTEC นะครับผม อันนี้นะฮะสวยๆ ไม่มีสวิงไม่มีกระพือเครื่องยนต์สะอาดสะอาดแห้งๆเลยนะครับ อัตราเฉลี่ยบริโภคน้ำมันอยู่ประมาณถ้าในเมืองนะครับจะอยู่ประมาณ 12 ถึง 14 กิโลลิตรแต่ถ้าเกิดออกนอกเมืองจะได้ประมาณ 16 นะครับผมได้ 14 ถึง 16 กิโลลิตรเลยขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่นะครับผม ให้ดูโครงสร้างก่อนแล้วกันนะครับนี่นะครับน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับ ซุ้มเดิมแก้มเดิมนะครับผมเดิมหมดเลยนะครับ คานหน้าเดิมๆนะฮะสีเดิมๆด้านๆแบบนี้นะครับไม่มีไร้คานนะครับ เดิมๆเลยนะครับเครื่องเดินนิ่งๆเพราะๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างก่อนนี่นะฮะ ซุ้มนะฮะน็อตพวกนี้นะครับ ฝากระโปรงก็เดิมนะครับสติกเกอร์ต่างๆคืออยู่ ครบหมดเลยเนี่ย247บาร์โค้ดจากโรงงานนะครับ หมายเลขเครื่องยนต์ไม่ใช่ฮะหมายเลข ไอตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับผม247นะครับ แสงสะท้อนเนี่ยฮะ ดูตัวหลัง4ตัวหลังก็ได้ฮะ070247นะฮะเวลาเราดูรถก็คือเราต้อง ไม่ต้องรีบนะฮะคือเราดูรถเราต้องดูหมายเลขตัวถังกับหมายเลขเครื่องยนต์ด้วยนะครับให้มันครบ นะครับ ส่วนหมายเลขเครื่องยนต์นะครับจะอยู่มุมนู้นเลยนะครับอันนี้ตอนนี้ร้อนอยู่แย่เข้าไปไม่ได้นะครับ แล้วก็นี่เครื่องไม่มีควันไม่มีไอนะครับ น้ำมันเครื่องก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับยังใสๆอยู่เลยซื้อไปก็อีกหมื่นโลอีกหมื่นโลค่อยเปลี่ยนผมแถมให้แล้วนะครับผมเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมลองเร่งให้ดูก่อนนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับผมแนะนำเลยคันนี้คุ้มนะเพราะว่าได้ คัดสภาพเกรด A คันนี้ให้ A 3ตัวเลยเพราะว่า ไมล์ค่อนข้างน้อยครับผมแค่ 86,000 กิโลเลยนะครับผมเดี๋ยวลองเร่งให้ดู อัตราเร่งบอกเลยว่าสุดยอดครับผมตอบสนองเนี่ยฮะเครื่องเดินนิ่งเดินเรียบนะครับเดี๋ยวลองใส่เกียร์ เกียร์ R นะฮะเกียร์ D นะครับ ไม่มีกระตุกเลยนะครับ ยางแท่นเกียร์แท่นเครื่องไม่มีแบบกระพือนะครับ เรียบร้อยนะฮะเนี่ยฮะอัตราเร่งค่อนข้างดีนะครับถัดมาครับผมเดี๋ยวฟังเสียง ปลายท่อนะครับปลายท่อเนี่ยคือบ่งบอกถึงการทำงานของวาล์วนะครับ นี่ที่ผมเบิ้ลมาเมื่อกี้น้ำเต็มเลยนะครับนี่นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้วอร์มรอเลยนะฮะผมถ่ายคลิปก็ให้ดูตอนเครื่องเย็นๆพร้อมๆกันเลยสังเกตดูนะครับมันจะมี น้ำออกปลายท่อนะครับผมบอกถึงการทำงานของวาล์วครบเต็มกำลัง16วาล์วเดินเรียบ4สูบนะครับผม คุ้มๆเลยครับคันนี้ครับ นะฮะ ดูรถกับผมคือเหมือน ไม่มีเวลามาดูก็มาดูคลิปผมได้เลย ก็คือจะอธิบายชัดเจนนะครับผมมั่นใจว่าผมอธิบายชัดเจนนะครับผม ทุกๆคันคือจะเน้นเลยตรงไหนสำคัญนะครับผมตรงไหนที่ เก็บงานมาแล้วผมก็จะมีบิลมาให้ดูนะครับผมรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนเสียเงินไปนะครับผมก็ลองดูครับ ก็ผมขอฝากรถสวยๆดีๆคันนี้ไว้ด้วยนะครับ เป็น Honda Civic FB ปี 2012 จดทะเบียนปี 2013 ได้มือเดียวป้ายแดงนะฮะสีเทานะครับผมไม่เคยติดแก๊สไมล์ 86,000นะครับในราคาเพียง 248,000 บาทนะครับมี warranty กับทางร้านให้อีกนะครับผม 90 วันหรือ 3 เดือนนะครับผม สนใจนัดดูรถได้ที่อำเภอบางบัวทองนะฮะจังหวัดนนทบุรีนะครับผมหรือโทรสอบถามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้หน้าคลิปได้เลยนะครับ หรือลูกค้าท่านใดไม่สะดวกนะครับผมก็ add ไลน์มานะครับ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้ จะดูรูปนิ่ง ดูรูปเอกสารเพิ่มเติมเดี๋ยวผมส่งให้ดูทางไลน์นะครับผมเล่มทะเบียนต่างๆนะครับผมรถพร้อมโอนเลยนะครับผมถ้าท่านใดที่ไม่สะดวกเงินสดนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะเรามีไฟแนนซ์หลายสถาบันรองรับให้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมสำหรับลูกค้าซื้อเงินสดก็จัดไปเลยครับผมลดให้แล้ว 20,000นะครับผม ก็ก่อนจากกันไปครับฝากรถดีๆสวยๆคันนี้ไว้ด้วยครับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย